สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้พลพระหอมจะมาทดลอง กลุ่มกระสุน ของ เอส บี นะครับระยะหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ ที่สวนของผมนี่แหละครับ ลองดูว่าหนึ่งร้อยสิบเมตร จะเข้าเป้าดีไหม ตัวที่ใช้วันนี้ก็เป็นวามินลำหนา ยาวยี่สิบนิ้วนะครับ ลูกก็เป็น เอส แอนด์ บี อ่ะมาลองดูเพื่อนๆผม เตรียมกล้องเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว เป้าก็คือเป็นฝาน้ำ สีน้ำเงินนะครับสีฟ้านี่นะครับ โอ้วันนี้มีลมด้วย อ่ะลองดู นัดแรกนะผมจะยิงลองสักสามนัดนะครับเพื่อนๆ ไปไหนก็ไม่รู้ ดูก่อนนัดหนึ่งผ่านไป มือไม่ค่อยนิ่งครับเพื่อนๆมันระยะไกลผมก็ไม่ค่อยเคยยิงขนาดนี้ นัดหนึ่งผ่านไปดูนัดที่สอง อืม นัดที่สองไปไหนก็ไม่รู้ ผมมอง มันแดดร้อนด้วยครับเพื่อนๆอ่ะลองดูนัดนี้ พอดูนัดที่สามมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ระยะหนึ่งร้อยสิบเมตรเพื่อนๆ อ่ะโอเค ปืนเคลียร์ครับ ลองไปดูกันครับเพื่อนๆ โอ้โหร้อน นี่แหละครับจุดที่อยู่ก็จะเป็นกระท่อม ห้องน้ำเป็นสวนนะครับ นี่เลย ไปไปดูกันครับหนึ่งร้อย สิบเมตร เอาวิ่งวิ่งวิ่ง มะม่วง มะพร้าวน้ำหอม ในพื้นที่สวนนี้สัก สิบไร่นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น สระน้ำอันนี้เป็นคลองไส้ไก่ เป้ายี่สิบห้าเมตร ตรงนี้ ตรงนู้นที่เป็นเป้าห้าสิบเมตร นี่แหละครับเพื่อนๆผมก็จะ มีโอกาสกลับมาบ้านเดือนละครั้งสองเดือนครั้ง มาดูแตงโมมั่งมาดูมะพร้าวเข้าสวนครับ พอดีปลูกมะพร้าว ได้ครบสองเดือนก็เลยมาใส่ปุ๋ย มะพร้าวครับ แตงโมตอร์ปิโดก็เริ่มติดลูกบ้าง ครับเมื่อเช้าปลูกยางนาไปห้าสิบต้นครับเพื่อนๆวันก่อนปลูกไปห้าสิบ ห้าสิบสองก็ได้ปลูกยางนาทดแทนไว้หนึ่งร้อยสองต้นแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ยางนาของผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าว คลองไส้ไก่รอบนาครับ นี่ครับยางนา โอ้แดดร้อนครับเพื่อนๆวันนี้ ดูกลุ่มกระสุนสิ กลุ่มแรกยิงมาไม่ได้ถ่ายเลยเพราะกดแล้ววิดีโอไม่ติด คราวนี้ผมก็เลยยิงใหม่ แดดร้อนโอ้โหโดนไหนบ้างเพื่อนๆ ผมยิงมาสามนัด นี่หนึ่งนัดตรงนี้ครับ อ่าหนึ่งนัดตรงนี้ อีกนัดหนึ่งตรงนี้ อีกนัดหนึ่งตรงนี้โอ้ห่างเลย ลมก็ลมเหนื่อยอ่าผมยิงมาสามนัด อันที่ผ่านมาที่แล้วเนี่ยผมยิงมา สี่นัดครับเพื่อนๆสี่นัด อันนั้นลมเงียบนี่ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยเพราะว่ากดแล้วมันไม่ติด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สีขาวผมเล็งหัวตะปูเหมือนกันอันนี้ผมก็เล็งตรงนี้เหมือนกันแต่อันนี้กระจาย นี่ครับกระสุน ตัวล่างนี่ก็ยิงก่อนเมื่อกี้อันนี้ก็ข้างบน ก็ถือว่าโอ้ห่างเยอะครับห่างเยอะมือไม่นิ่ง เหนื่อยด้วย ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ เพราะระยะที่เรายิงก็นู่นครับกระท่อม ปลายนาตรงนู้นหนึ่งร้อยสิบสองเมตร ผมก็ขยับมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเมตรนี่นะครับ อ่ะโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ